สวัสดีครับ Hello Test นี้ต้อนรับสู่ Izeo Reonado Channel นะครับ ผมไอซ์นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวลำโพงกันดีกว่าลำโพงที่ทุกคนอาจจะเคยอยากได้ หรือว่าเคยฝันถึงหรือว่าหลายๆคนที่กำลังมองหาอยู่นะครับลำโพงยี่ห้อ Marshall นั่นเองเป็นแบบบลูทูธนะอ่ะลำโพง Marshall ดียังไง ก่อนอื่นเลยผมต้องเกริ่นก่อนว่าแบรนด์ Marshall มันมันทำอะไรมาก่อนผมที่ผมเคยเห็นนะผมรู้จักเองนะผมไม่ได้สืบค้นข้อมูลนะแต่อยากให้ทราบว่ามันเคยเป็นอ่าแบรนด์เกี่ยวกับพวกแอมป์กีตาร์หรืออุปกรณ์ดนตรีมาก่อนแล้วถึงเพิ่งมาทำ product line ที่เป็นลำโพงบลูทูธพกพาในยุคหลังๆซึ่งหลังๆเนี่ยลำโพงบลูทูธจะรับความนิยมสูงมากเพราะว่าสามารถพกพาไปไหนมาไหนก็ได้แล้วก็ connect ง่ายแล้วทุกทุกวันนี้ทุกคนมีสมาร์ทโฟนถูกไหมครับสมาร์ทโฟนมีบลูทูธทุกคนก็สามารถใช้งานตัวลำโพงบลูทูธพวกนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ต่างๆก็ได้เริ่มผลิตพวกลำโพงบลูทูธออกมาครับอาจจะได้แก่ เจ บี แอล Marshall Harman Kardon แล้วก็อื่นๆอีกมากมายที่ที่เป็นแบรนด์ประมาณประมาณประมาณนี้นะซึ่งเป็นรายละเอียดราคาก็จะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่แต่ว่าตัวเลือกแต่ละแบรนด์จะแตกต่างกันออกไปอย่างตัว เจ บี แอล เองจะมีตั้งแต่จะมีตั้งแต่ตัวเล็กสุดที่พันกว่าบาทจนถึงตัวเป็นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นก็มี แบรนด์แบรนด์โซนี่ก็จะมีเริ่มสองพันสามพันไปจนถึงหมื่นสองหมื่นก็มีตัว Marshall เองก็เหมือนกันครับก็เริ่มตั้งแต่หลักพันปลายพันปลายนี่คือเกือบเกือบแตะหมื่นนะคือราคาตั้งต้นนะแต่ราคาเซลล์จะอีกต่างกันไปส่วน Marshall เนี่ยก็จะเริ่มจากประมาณแถวๆก็เกือบหมื่นจนถึงอ่าสักสองสามหมื่นก็เห็นมีที่ตัวใหญ่หน่อยแล้วมันแตกต่างกันยังไงแต่ละแบรนด์ character ของแต่ละแบรนด์จะแตกต่างกันออกไปอย่างของฝั่ง Marshall เองเนี่ยจะเหมาะไปทางดนตรีที่เป็นออกสไตล์ร็อก ร็อกป๊อปหรือว่า อ่าออกที่เสียงเสียงเสียงกลางเสียงเบส เยอะพอสมควรหน่อยด้วยความรู้สึกของผมนะที่ผมฟังมานะผมรู้สึกว่า Marshall เหมาะกับเพลงที่เป็นสไตล์กึ่งๆร็อกหรือว่าเป็นพวกเพลงคลาสสิกแปดสิบ เจ็ดสิบหรือว่าเพลงอ่าอะไรประมาณเนี้ยคือจะเป็นแบบสไตล์แบบออก character ร็อกๆหน่อยอยู่อย่างตัวกล่องได้ตัวกล่องก็จะเป็นแบบสไตล์เหมือนแบบเหมือนแอม คือตามออกแบบเนี่ยมันจะเหมือนแอมกีตาร์เนาะแล้วก็ขนาดเอ่อถ้าคุณสังเกตพวกพวกรูปมือต่างๆที่เขาจับเนี่ยจะมีพวกมือเขาจะมีรอยสักที่มือบ่งบอกถึงความเป็นเป็นจิตวิญญาณของร็อกนั่นเองทีนี้ถ้าเกิดให้เทียบกันระหว่างตัวตัว Marshall กับแบรนด์อื่นๆผมก็เทียบประมาณนี้แล้วกันถ้าเกิดสมมุติว่า เจ บี เจ บี แอล นะเทียบกับตัวนี้ก็จะเป็นก็จะเป็น เจ บี แอล Charge รุ่น Charge ก็จะ กำลังประมาณนี้ส่วนแบรนด์อื่นๆก็จะมีตัวที่ใกล้เคียงอย่าง Harman Kardon ก็เป็น Harman Harman Kardon อ่า Play and Go ที่เป็นแบบหิ้วๆได้ก็จะเป็นสไตล์เดียวกันคือเป็นเป็นลำโพงที่มีแบตเตอรี่ในตัวแล้วเป็นบลูทูธพกพาส่วน Marshall เองเนี่ยก็มีหลากหลายรุ่นรุ่นที่ไม่ใช่แบตเตอรี่ก็มีเสียบปลั๊กเข้ากับ wall ผนังซึ่งรุ่นที่มีแบตเตอรี่เนี่ยรุ่นที่ไม่มีแบตเตอรี่นะ จะให้กำลังเสียงที่มากกว่าเพราะว่าใช้ไฟตรงส่วนตัวที่เป็นแบตเตอรี่ถ้าเกิด on แบตเตอรี่ก็จะกินไฟกินไฟน้อยกว่าตอนเสียบปลั๊กตอนเสียบปลั๊กซุ้มเสียงก็จะสูงขึ้นมาเสียงก็จะชัดขึ้นแต่พอเราใช้ในโหมดบลูทูธเนี่ยหรือว่าโหมดที่แบบไม่ได้เสียบปลั๊ก พลังเสียงอาจจะถูกลดทอนลงนิดนึงเพื่อให้เกิดการประหยัดพลังงานที่มากขึ้นนั่นเองอ่ะแล้วก็ถ้าถามว่ามันต่างกันยังไงกับกับแบรนด์อื่นๆก็ สไตล์ครับด้วย character ของตัวตัวลำโพงแล้วก็การการออกแบบของเขาส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ชอบตัว Marshall เนี่ยจะเอามาส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเหมือนพ็อปมันจะอารมณ์เหมือนของแต่งบ้านได้เพราะว่าด้วยการออกแบบที่ค่อนข้างจะดูอ่า เขาเรียกว่าเรโทรหน่อยๆออกสไตล์แบบย้อนยุคนิดๆการที่แบบใช้ปุ่มเป็นเหมือนปุ่มปรับอ่าปรับเสียงแอมป์กีตาร์ใช้ ใช้เป็นที่เปิดปิดเป็น switch อะอย่างเงี้ย <laughs> switch ก็ก็แก๊กเงี้ยแล้วก็บ่งบอกถึง character ของเขาในระดับหนึ่งแล้วซึ่งตอนนี้ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยจะเป็นรุ่น Kilburn หนึ่ง Kilburn หนึ่ง ก็คือตอนนี้ไม่มีขายแล้วพวกนี้จะเป็น Kilburn สอง ที่มาจะที่จะมาแทนตัวนี้ แตกต่างกันยังไง Kilburn สอง จะถูกอัปเกรดให้เป็นบลูทูธรุ่นใหม่ขึ้นแล้วก็ อ่ากันน้ำกันละกันละอองน้ำกันอะไรพวกนี้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไม่กันละอองน้ำนะก็คือเป็นเป็นลำโพงที่เป็นสมบุกสมบันเหมือน เจ บี แอล ไม่ได้ เจ บี แอล นี่เขากันน้ำแทบทุกรุ่นเลยส่วนตรงนี้ก็จะแบบ สมบุกสมบันไม่ค่อยได้เนาะเสียงเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดีกว่าครับคร่าวๆว่า ประมาณไหนเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนไมโครโฟนเป็นเป็นตัวนะเพราะตรงวันนี้ผมใช้ตอนนี้ผมใช้เป็นไมค์หนีบปกเนี่ยมันจะค่อนข้างตัดเสียงค่อนข้างเยอะเดี๋ยวผมจะปรับไปใช้ไมค์ iPhone แล้วลอง ฟังเสียงดูนะครับว่าเป็นยังไง อ่ะผมก็แนะนำก่อนนะครับถ้าเกิดจะฟังเสียงว่าเสียงเครื่องตัวนี้เป็นยังไงนะไม่ใส่หูฟังเพราะว่าอาจจะได้ยินเสียงที่ชัดเจนกว่าการใส่การเปิดลำโพงเพราะลำโพงแต่ละเครื่องมันไม่เหมือนกันมาตรฐานมันไม่ค่อยเท่ากันแต่การใส่หูฟังเนี่ยจะเพิ่มเพิ่มประสิทธิภาพในการฟังขึ้นมาระดับหนึ่งก็เป็นไปได้พยายามใส่หูฟังเพื่อฟังคลิปเสียงต่อไปนี้นะครับ นี่จากระยะประมาณระยะกล้องนะผมลองถอยไปไกลๆดูแล้วดูว่าเสียงมันไปไกลขนาดไหน นี่คือเปิดเสียงสุดนะครับมันก็ไม่ได้ดังมากเห็นไหมนี่คือเปิดสุดแล้วมันจะอยู่ในบริเวณประมาณหนึ่งก็คือ ไม่ได้เป็นลำโพงที่ดังโหวกเหวกไวๆจนเกินไปเดี๋ยวผมกลับไปที่โต๊ะดีกว่า ประมาณนี้แล้วกันเสียงเดี๋ยวลองให้ฟังอีกทีหนึ่ง ก็ผ่านไปนะครับการทดสอบเสียงก็อันนี้เป็นเสียงผ่านบลูทูธเนาะซึ่งเป็นบลูทูธ สี่จุดศูนย์ ของที่มันมากับตัว support ในตัว Marshall รุ่น Kilburn หนึ่ง นี้ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งในการฟังโดยที่ไม่ต้องใช้บลูทูธคือใช้ตัวนี้ใช้สายที่แถมมาในกล่องมันจะเป็นสายประมาณนี้ สายประมาณสีสีหัวทองทองหน่อยก็คือเป็นสาย สามจุดห้า สำหรับคนใช้อุปกรณ์พวกที่เป็นอุปกรณ์ฟังเพลงโดยเฉพาะอย่างลมเหมือนพวกอ่า iPod หรือว่าอะไรที่เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ฟังเพลงอย่างเดียวพวกนั้น แล้วก็ในการเสียบสายตรงเนี่ยอาจจะให้คุณภาพที่สูงกว่าในการใช้บลูทูธพอสมควรอยู่นะในบางบางในในบางเครื่องบางอะไรเพราะบางทีมันมีไฟล์ lossless ไฟล์ที่เป็นแบบความละเอียดสูงการทำงานผ่านบลูทูธเนี่ยมันก็ส่งผ่านความละเอียดสูงนั้นไปให้ลำโพงไม่ได้นั่นเองสายชาร์จก็จะเป็นสายชาร์จธรรมดาเลยครับสายชาร์จจะเหมือนปลั๊กหม้อหุงข้าวที่บ้านคุณ <laughs> ลองไปดูปลั๊กคล้ายๆปลั๊กหม้อหุงข้าวก็คิดว่าหา replace ไม่ยาก replace ไม่ยากเลย ส่วนอายุการใช้งานแบตเตอรี่ของตัว Kilburn หนึ่ง นี้อยู่ที่ ยี่สิบ เขาเคลมมาที่ ยี่สิบ ชั่วโมง เป็นอย่างเป็นอย่างต่ำซึ่งผมใช้ก็คือผมชาร์จจนลืมชาร์จจนลืมว่าเอ้ยชาร์จไปล่าสุดเมื่อไหร่วะคือมันใช้นานมากแล้วแบบเออเอานะก็เอามาเสียบชาร์จทีนึงอะไม่ได้ไม่ต้องสนใจว่ามันว่าแบตมันไปถึงไหนเนาะก็ใช้วิธีนั้นเอาก็คือแบบรู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้ชาร์จนานแล้วเว้ยก็เอามาชาร์จทีนึงไม่จำเป็นต้องไปนั่งตั้งตาดูเอ้ยแบตเหลือ เหลือกี่เปอร์เซ็นต์เพราะว่าด้วยการออกแบบที่ย้อนยุคอย่างเงี้ยไม่มีแบตไม่มีบอกแบตเตอรี่เปอร์เซ็นต์นะครับ รุ่นที่เป็น Kilburn หนึ่งแล้วก็สายชาร์จแบบโบราณ <laughs> ถ้าเป็น Kilburn รุ่นใหม่ๆคิดว่าบางตัวรู้สึกว่ามี Type C แล้วแล้วก็มีมีมีสถานะแบตบอกชัดเจนว่าเหลือกี่กี่ขีดกี่ขีดเนาะส่วนตัวนี้จะไม่มีเลยมันจะขึ้นแค่ว่าถ้าแบตเตอรี่จะหมดเนี่ยมันจะเตือนเป็นไฟกระพริบ แล้วเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะ insert ให้ดูนะว่าปุ่มที่อยู่บนตัวเครื่องเนี่ยมันคลาสสิกขนาดไหนคิดว่าเหมาะกับใครผมว่าเหมาะกับอ่าคนที่อยากได้ prop แต่งบ้านด้วยแล้วก็อยากได้ลำโพงบลูทูธสักตัวหนึ่งสวยๆวางไว้ในห้องแล้วก็ดูเป็นเหมือนเฟอร์นิเจอร์ดีๆสักตัวหนึ่งอะไรอย่างนี้ซึ่งตัวเลือกก็เยอะนะครับ Marshall ไม่ได้มีรุ่นนี้รุ่นเดียวมันจะมี Kilburn มี Huburn มี Woburn คือสารพัดเลยเอ่อ Aston คือหลายรุ่นแล้วก็ความสวยกันแล้วแต่คุณชอบแล้วก็ขนาดตัวยิ่งขนาดตัวใหญ่เสียงทุ้มเสียงก็ยิ่งสูงแล้วก็เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ๆก็จะต่อได้หลายเครื่อง multi device ได้แล้วก็ให้พลังเสียงที่สูงกว่าตัวรุ่นรุ่นเก่าหน่อยราคานะครับอย่างตัวนี้ผมจะบอกราคา Kilburn หนึ่ง Kilburn หนึ่งผมได้มาตอนที่มันเซลล์เหลือ หกพันเก้าร้อย บาทจากราคาเต็ม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนั่นเองส่วนรุ่นใหม่ๆก็อยู่ประมาณนี้ครับ rate ประมาณ ถ้าเจอเซลล์ก็จะประมาณ เจ็ดแปดพัน ราคาเต็มก็จะประมาณหมื่นหมื่นขึ้นไปจนถึง สองสามหมื่นอะไรเงี้ยแล้วก็รุ่นใหม่เห็นว่ามีตัวเล็กๆออกมาก็จะประมาณ สี่พัน ห้าพัน ผมไม่แน่ใจแต่ว่าอยู่หลักไม่มีไม่มีหลักร้อยให้เห็นแน่ๆเท่าที่เท่าที่ดูมานะแล้วก็แล้วมันมีดียังไงเหมาะกับใครผมว่าเหมาะกับคนที่อยากได้ลำโพงดีๆสักตัวที่ผมบอกไปนี้ลำโพงดีๆสักหนึ่งตัวเพื่อใช้ในการฟังเพลงไม่เหมาะเอ่อผมว่าไม่เหมาะดูหนังเพราะมันไม่ได้แยกซ้ายขวาชัดเจนเหมือนลำโพงสเตอริโอเนาะแนะนำว่าให้ใช้ฟังเพลงหรือว่า อ่าไว้เปิดเปิดคลิป YouTube ดูอะไรอย่างเงี้ยได้เปิดแบบเปิดเปิดแทนลำโพงตัวใหญ่สักตัวนึงคือบางทีเราขี้เกียจไปนั่งต่อลำโพงหรือว่าไม่อยากเปิดคอมก็เอามือถือเชื่อมบลูทูธฟังข่าวฟังอะไรหรือว่าเพลงอย่างเงี้ยครับผมว่าเหมาะที่สุดแล้วแล้วก็เวลาวางในบ้านมันจะมันจะไม่เหมือนเอาลำโพงไปวางเพราะถ้าเป็นแบบผมอ่าแบรนด์อื่นๆบางตัวที่แบบไม่ได้ออกแบบมามาเป็นแบบ สไตล์เฟอร์นิเจอร์เนาะไปวางไปวางอยู่มันจะดูแบบดูเป็นแบบของไอทีเป็นลำโพงเป็นอะไรเงี้ยแต่ถ้าตัวนี้วางดูมันจะเหมือนเครื่องดนตรีตัวหนึ่งที่วางอยู่ในห้องมันจะดูสวยนั่นเองอันนี้ส่วนตัวนะบางทีส่วนตัวส่วนใครจะชอบไม่ชอบนี้แล้วแต่คนเพราะว่า มันเป็นเรื่องของปัจเจกปัจเจกผมอย่างผมชอบชอบสไตล์ การออกแบบของมันอย่างตรงนี้ โลโก้เป็นสีทองแล้วก็มีการถักไม้ซึ่งรุ่นใหม่ที่เป็น Kilburn ทู รู้สึกว่าไม่ใช่ทรงนี้แล้วนะจะเป็นจะเป็นตะแกรงเหล็กแทนซึ่งผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมชอบเป็นอย่างเงี้ยสวยกว่าแต่ว่าเขาได้กันน้ำไงอันนี้มันไม่ได้กันน้ำคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับส่วนใหญ่ก็ถ้าที่ผมใช้มาผมใช้มาสองปีแล้วแบตเตอรี่ก็ยังโอเคอยู่ยังไม่เสื่อมแล้วก็มันมันลูกเล่นไม่ลูกเล่นไม่ได้หวือหวาอะไรนะปรับแบบปรับแบบนิดนิดนิดหน่อยอ่ะแอปเอฟอะไรก็ไม่มีกับเขาไม่ได้มีฟังก์ชันเลิศหรูอะไรจะเป็นลำโพงแบบดิบๆสไตล์ดิบๆสไตล์ Marshall นั่นเองก็ ยังไงผมฝาก product นี้ด้วยกันก็ซื้อเองนะครับ ไม่มีใครสปอนเซอร์ <laughs> ซื้อมาซื้อมาใช้งานแล้วรู้สึกว่าประทับใจเลยอยากเอามาเล่าให้กันฟัง ยังไงวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามแล้วก็ความความเห็นยังไงลองคอมเมนต์ไว้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่องผมด้วยนะครับ Izeo Reonado ผมไอซ์นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ